สวัสดีครับ มาปะกั๋นแหมแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ มาปะกับผมนายพเนจรนอนกิ๋นเที่ยวครับ วันนี้จะปาป้อแม่ปี้น้องมาแอ่วมาดูมาชม พระธาตุดอยกวางคำครับ นะ อยู่ตี้อำเภอต้งหัวจ๊าง จังหวัดลำปูนครับ เปิ้นเล่าว่าในพระธาตุกวางคำนี้ จะมีเนื้อสัตว์ เนื้อกวาง เครื่องในกวาง ตี้ก๋ายเป๋นหินครับ จะมีแท้เท็จอย่างใดก็ติดต๋ามชม ติดต๋ามผมไปชมไปดูกั๋นเลยครับ วัดพระธาตุกวางคำ อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูนครับผม ครับ พระธาตุดอยกวางคำ อยู่ตี้บ้านโป่งแดงครับ ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำปูนครับ พระธาตุดอยกวางคำนี่ก็มีต๋ำนานเล่าขานกั๋นมาเมินมานานว่าเป๋นวัดตี้เก่าตี้แก่ มาเป๋นพันกว่าปี๋ครับ สร้างกั๋นขึ้นมาก็ในต๋ำนานเล่าว่าพระธาตุกวางคำนี่ก็ตั้งต๋ามจื้อกวาง กวางก็คือฟานก็คือเก้งนั่นนะครับ ในสมัยแต่ก่อนนั้นก็เปิ้นกวางก็ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ก็อยู่เมินอยู่นานมาก็ กวางนั้นก็ได้ต๋ายลงหรือเสียชีวิตลง แล้วนอนอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ก็จ๋นเครื่องในเนื้อตั๋วกวางนั้นก๋ายเป๋นหินนะครับ ต่อมาเปิ้นก็ได้เก็บไว้สร้างโกศสร้างมณฑปอะหยังไว้ เก็บไว้ในนี้ครับ ก็จะมีส่วนปอด ส่วนม้าม ส่วนไส้นะครับ เนื้อก็ก๋ายเป๋นหินครับ เปิ้นก็เก็บไว้รวบรวมไว้ในนี้ครับ ในส่วนของอันนี้ก็ของตับครับ ตับกวางก๋ายเป๋นหินครับ เปิ้นก็เอามาวางไว้ ก็อันนี้ก็จะปาป้อแม่ปี้น้องมาฮับดูฮับชมว่ามันเท็จจริงจาใดนะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็เข้ามาดูครับ ต๋ามต๋ำนานเปิ้นเล่าขานกั๋นมา เปิ้นสืบสานต๋ำนานมาเมิน เฮาก็เล่าขานกั๋นต๋ามเปิ้นครับ ก็จึงได้ปาป้อแม่ปี้น้องมาแวะมาแอ่วมาชม เอาหาคลิปดีๆ มาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ดูได้ชม วัดพระธาตุกวางคำครับ ตับไตครัวในกวางก๋ายเป๋นหิน มีอยู่ตี้วัดพระธาตุกวางคำ อำเภอต้งหัวจ๊าง จังหวัดลำปูนครับ ป้อแม่ปี้น้องติดใจ๋สงสัย อยากดูอยากเห็น ก็เข้ามาดูมาชมได้ครับ ก็เป๋นคลิปสั้นๆ จากผมนายพเนจรนอนกิ๋นเที่ยวครับ กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดรูปหัวใจ๋หื้อตวยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็เป๋นคลิปสั้นๆ ครับ สวัสดีครับ